ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เสด็จพี่ลูกตัวเองอยู่นี่นี่
ไม่กอดลูกตัวเองอ่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
เอา
10 กว่าขวบแล้ว
เออลูกไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องนั่นไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
ไอ้ราม มึงร้องบ้างดิ มึงร้องเป็นไม่ร้องไห้บ้างดิมึงอ่ะ
ไม่ครับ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 
มึงมาแม่ค้าไปอะไรแม่ค้าไปอะไร แม่ค้าไปอะไร
ไอ้ลูก
แม่ค้าไปอะไรมึงโตแล้วมาแม่ค้าแม่ไงลูกไม่ลูกไอ้ลูกไม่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 เป็นไรลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิ่ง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 
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
มึงอายเขาไหมเรียกแม่ค้าปะ มึงอายเขาไหม
ลูกมึงลูกมึงลูกมึง
นี่ หาติ๊กนี่แม่งพูดแม่ค้าแม่กูอายคนไหมเนี่ย
เอา แล้วไอ้ทางนู้นล่ะ
แม่ครับแม่ครับ
ครับลูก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 
แม่ครับแม่ครับ
กูอายคนไหม มึงจะ15อยู่แล้วมึงเอามาแม่ครับแม่ครับทำแม่แม่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เสด็จพี่ลูกตัวเองอยู่นี่นี่
ไม่กอดลูกตัวเองอ่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
เอา
10 กว่าขวบแล้ว
เออลูกไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องนั่นไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
ไอ้ราม มึงร้องบ้างดิ มึงร้องเป็นไม่ร้องไห้บ้างดิมึงอ่ะ
ไม่ครับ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 
มึงมาแม่ค้าไปอะไรแม่ค้าไปอะไร แม่ค้าไปอะไร
ไอ้ลูก
แม่ค้าไปอะไรมึงโตแล้วมาแม่ค้าแม่ไงลูกไม่ลูกไอ้ลูกไม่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 เป็นไรลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิ่ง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 
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
มึงอายเขาไหมเรียกแม่ค้าปะ มึงอายเขาไหม
ลูกมึงลูกมึงลูกมึง
นี่ หาติ๊กนี่แม่งพูดแม่ค้าแม่กูอายคนไหมเนี่ย
เอา แล้วไอ้ทางนู้นล่ะ
แม่ครับแม่ครับ
ครับลูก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 
แม่ครับแม่ครับ
กูอายคนไหม มึงจะ15อยู่แล้วมึงเอามาแม่ครับแม่ครับทำแม่แม่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เสด็จพี่ลูกตัวเองอยู่นี่นี่
ไม่กอดลูกตัวเองอ่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
เอา
10 กว่าขวบแล้ว
เออลูกไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องนั่นไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
ไอ้ราม มึงร้องบ้างดิ มึงร้องเป็นไม่ร้องไห้บ้างดิมึงอ่ะ
ไม่ครับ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 
มึงมาแม่ค้าไปอะไรแม่ค้าไปอะไร แม่ค้าไปอะไร
ไอ้ลูก
แม่ค้าไปอะไรมึงโตแล้วมาแม่ค้าแม่ไงลูกไม่ลูกไอ้ลูกไม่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 เป็นไรลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิ่ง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 
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
มึงอายเขาไหมเรียกแม่ค้าปะ มึงอายเขาไหม
ลูกมึงลูกมึงลูกมึง
นี่ หาติ๊กนี่แม่งพูดแม่ค้าแม่กูอายคนไหมเนี่ย
เอา แล้วไอ้ทางนู้นล่ะ
แม่ครับแม่ครับ
ครับลูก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 
แม่ครับแม่ครับ
กูอายคนไหม มึงจะ15อยู่แล้วมึงเอามาแม่ครับแม่ครับทำแม่แม่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เสด็จพี่ลูกตัวเองอยู่นี่นี่
ไม่กอดลูกตัวเองอ่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
เอา
10 กว่าขวบแล้ว
เออลูกไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องนั่นไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
ไอ้ราม มึงร้องบ้างดิ มึงร้องเป็นไม่ร้องไห้บ้างดิมึงอะ
แม่ครับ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 
มึงมาแม่ค้าไปอะไร แม่ค้าไปอะไร
เฮ้ย
แม่ค้าไปอะไร
ไอ้ลูก
แม่ค้าไปอะไรมึงโตแล้วมาแม่ค้าแม่ค้าลูกไม่ลูกไอ้ลูกไม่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 เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิ่ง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 
แม่ครับแม่ครับแม่ครับ
มึงอายเขาไหมเรียกแม่ค้า มึงอายเขาไหม
ลูกมึงลูกมึงลูกมึง
หาติ๊กนี่แม่งพูดแม่ค้าแม่กูอายคนไหมเนี่ย
แล้วไอ้ทางนู้นล่ะ
แม่ครับ
ครับลูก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 
แม่ครับแม่ครับ
กูอายคนไหม